วันนี้จะพามาเทียบกันนะครับระหว่างหมวกงูนะครับที่มี skill Double Attack Level ห้านะครับกับหมวกแกะนะครับที่มี skill Pierce Level ห้านะครับโดยที่หมวกทั้งสองใบนี้นะครับราคาต่างกันเกือบห้าเท่าเลยทีเดียวคือหมวกแกะเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาทนะครับส่วนหมวกงูเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณเฉลี่ยเฉลี่ยแล้วประมาณ สองพัน บาทนะครับแต่ที่หมวกงูมีราคามากกว่านะครับก็เพราะว่ามันมีปริมาณน้อยกว่านั่นเองครับทีนี้มาดูกันซิว่าไอราคาที่มันต่างกันประมาณ สี่ถึงห้า เท่าเนี่ยมันคุ้มค่าหรือเปล่าไปไปดูกันสวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมซิก้านะครับวันนี้จะมาเทียบหมวกสองใบนี้ให้ดูกันนะครับผมนั่นก็คือหมวกงูกับหมวกแกะใช่ไหมฮะซึ่งหมวกงูนี้นะครับจะได้ skill Double Attack Level ห้านะครับมีโอกาสออก skill อยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็คือประมาณตีสี่ครั้งเนี่ยก็จะออก double หนึ่งครั้งนะครับแต่ว่าเจ้าหมวกแกะนี้นะครับจะมีโอกาสออก skill Pierce Level ห้านั่นเองซึ่ง Pierce Level ห้าเนี่ยมีโอกาสออกอยู่ที่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับซึ่งแน่นอนว่าเปอร์เซ็นต์น้อยกว่านะครับแต่ว่าเจ้า Pierce เนี่ยก็มีข้อดีของมันอยู่ก็คือว่ามันจะโจมตีตามครั้งของขนาด monster ขนาดเล็กหนึ่งครั้งขนาดกลางสองครั้งแล้วก็ขนาดใหญ่สามครั้งเพราะฉะนั้นถ้าคุณตีกับ monster ขนาดใหญ่เนี่ยเจ้าหมวก Pierce นี้นะครับก็จะมี damage ที่แรงกว่าหมวกงูเวลาติดนั่นเองวันนี้มาเปรียบเทียบให้ดูกันครับว่าสองใบนี้ใบไหนคุ้มค่ากว่ากันเพราะราคามันต่างกันประมาณ สี่ถึงห้า เท่าเลยนะฮะโดยที่หมวกงูนี้นะครับก็ได้จากกล่องสุ่มหมวกนะครับที่เข้ามาในระยะเวลาจำกัดนะครับเพราะฉะนั้นราคามันก็เลยค่อนข้างสูงปริมาณคนที่เปิดได้อะมันน้อยแต่ว่าเจ้าหมวกแกะนี้นะครับได้จากกิจกรรมที่ผ่านมานะครับก็เลยมีปริมาณหมวกในตลาดมากกว่าราคามันก็เลยไม่ได้สูงเหมือนหมวกงูนั่นเองนะครับทีนี้ประโยชน์การใช้งานมาดูกันครับเดี๋ยวเริ่มที่หมวกงูก่อนเลยนะฮะโดยที่ตัวละครที่ผมเล่นนี้นะครับก็จะเป็น Hunter นะครับที่จะกดยาเร่งเขียวแล้วก็กด buff ตัวเองนะครับผมอ่า Attack Speed จะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบละกันก็คือเฉลี่ยกลางๆไม่ได้สูงมากไม่ได้น้อยมากนะครับเทียบเทียบกับหลายๆอาชีพคือหลายๆอาชีพเนี่ยอาจจะความเร็ว Attack Speed อยู่ที่ประมาณสักหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบประมาณนี้นะแต่ถ้า Hunter เร่งๆเนี่ยก็น่าจะได้ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบปลายๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเฉลี่ยให้ดูแล้วกันอ่ะไปเลยนะครับอัตราการติดของ skill double เนี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็คือหนึ่งในสี่นะครับแล้วเรามีนกเหยี่ยวอยู่ด้วยนะครับอ่านี่นะครับติดเบิ้ลหนึ่งครั้งเนี่ย damage จะอยู่ที่ประมาณห้าร้อยนะครับแล้วก็นกออกจะอยู่ที่เจ็ดร้อยเก้าสิบนะฮะแล้วก็ไอ้เจ้า skill double attack เนี่ยแน่นอนว่าติด cri มันก็สามารถที่จะเบิ้ลได้นะฮะนี่นะฮะถ้าติดเบิ้ลก็อยู่ที่ห้าร้อยเจ็ดสิบนะครับแล้วก็ติดบ่อยพอสมควรเลยนะฮะอ่าก็ตามขนาด monster ด้วยเนาะหนอนแดงนี่เป็นขนาดใหญ่ทำให้เราเนี่ยยิงหนอนแดงเบาลงนะครับผมอ่านี่นะครับก็ติดเบิ้ลอยู่ที่ประมาณเฉลี่ยเฉลี่ยประมาณห้าร้อยแปดสิบ หกร้อยแถวๆนี้นะครับอันนี้คือหนอนแดงที่เป็นขนาดใหญ่นะแต่ที่อยากจะให้สังเกตก็คือว่าจำนวนการติดของมันนะครับติดบ่อยเลยทีเดียวนะครับและตัวผมเองเนี่ยเวลาเล่น Hunter เนี่ยค่อนข้างชอบใช้หมวกงูเป็นพิเศษเลยเพราะว่าเวลามันติด double เนี่ยพอมันติดบ่อยเนี่ยแล้วมันมีนกออกเข้าไปด้วยเนี่ยไอ้พวกตัวเลขเหลืองๆเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกดีเวลาเก็บเลเวลมันทำให้เราไม่ค่อยเบื่อนะผมก็เลยรู้สึกค่อนข้างจะชอบหมวกงูเพราะว่ามันติดออกมาบ่อยๆนั่นเองนะครับทำให้เราไม่เบื่อเรารู้สึกลุ้นไปด้วยเวลาที่เราเล่นอะไรประมาณนี้แล้วก็มี damage จากนกช่วยเสริมอีกด้วยก็ทำให้เล่นเพลินมากๆเลยอ่ะต่อไปมาดูหมวกแกะกันบ้างนะครับอัตราการออก skill Pierce จะอยู่ที่แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ก็จริงแต่ว่า Pierce เนี่ยติดกับ monster ขนาดใหญ่อย่างเช่นหนอนแดงเนี่ยแรงมากๆเลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะติดบ่อยแค่ไหนนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ก็ตีง่ายๆว่า ยี่สิบฮิตเนี่ยที่เราตีไปเนี่ยยี่สิบ ครั้งจะติดประมาณหนึ่งครั้งนะครับก็ใช้ Attack Speed เท่าเดิมนะก็คือประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบนั่นเองนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะติดบ่อยแค่ไหนแล้วติดทีหนึ่งแรงเท่าไหร่ อ่าถ้าเจ็ดร้อยเก้าสิบก็คือนกออกนะฮะ อ่านี่ครับถ้าติดใน damage สูงถึง หนึ่งพันสี่ร้อย สูงกว่า สอง เท่าเลยนะครับเพราะว่า skill double เนี่ยถ้าติดจะอยู่ที่ประมาณหกร้อยใช่ไหมอย่างมากก็หกร้อยนิดๆอะไรอย่างเงี้ยนี่คือติดทีนึง หนึ่งพันสี่ร้อย เลยนะครับ ถ้า attack speed คุณสูงๆกว่านี้เนี่ย damage มันก็จะเร็วกว่านี้อีกนะแต่ว่าเลือด monster ที่นี่มันก็ไม่ได้เยอะมากนะก็จะมาให้ดูว่าเออติดครั้งนึงเนี่ยมันแรงแค่ไหนนะครับอ่ะก็จากการที่ไปตีมานะครับข้อสรุปโดยเฉลี่ยนะครับหมวกแกะเนี่ยที่จะติด skill pierce เนี่ยนะครับจะตกประมาณสัก สองสาม ตัวจะติด pierce หนึ่งครั้งนะครับโดยเฉลี่ยจากที่ลองไปยิงมานะครับเพราะฉะนั้นเปอร์เซ็นต์ติดเนี่ยค่อนข้างจะไม่น่าพอใจสักเท่าไหร่แต่ก็ตามราคามันนั่นแหละนะครับอ่ะมาสรุปกันเลยดีกว่านะครับระหว่างสองใบนี้ก็ตอบได้แค่ว่าสมราคาครับเพราะว่าโดยส่วนตัวแล้วผมชอบหมวกงูมากกว่ามากๆเลยเพราะว่ามันติดบ่อย damage อาจจะแค่เกือบเกือบสองเท่าแต่ว่าจากการที่มันติดบ่อยๆเนี่ยมันทำให้เราสนุกในการฟาร์มในการเก็บเลเวลหรือว่าการตีธรรมดานะครับแต่ว่าหมวกแกะเนี่ยจริงอยู่ว่าติดทีนึงเนี่ยมันแรงมากแต่เงื่อนไขมันก็คือต้องเป็น monster ขนาดใหญ่เท่านั้นด้วยนะครับเราถึงจะสามารถทำ damage ที่แรงขนาดนี้ได้ถ้าเป็น monster ขนาดกลางหรือขนาดเล็กเนี่ยถ้ายิ่งถ้าเป็นขนาดเล็กเนี่ย damage จะเบากว่าหมวกงูซะอีกนะครับเวลาติดหนึ่งครั้งอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยด้วยราคาที่ต่างกัน สี่ถึงห้า เท่าเนี่ยก็ใช้คำว่าตามงบเลยแล้วกันนะครับใครงบสูงเนี่ยผมแนะนำไปหมวกงูนะแต่ถ้าใครงบต่ำอยากจะหาอะไรเล่นเพลินๆระหว่างการตีธรรมดาเก็บเลเวลเนี่ยก็สามารถไปที่หมวกแกะได้ครับสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูครั้งแรกนะครับยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ไว้ด้วยนะกันนะครับผมเดี๋ยวคลิปดีๆแบบนี้มีมาอีกแน่นอนครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย